ได้สามตัวครับทุกคน ได้ไหม
ได้ สองตัว
อุ้ยกี่ตัว
สองตัว
สองตัวครับดูตัวนี้ครับตัวโตเลยนี่ ลูกนี้สองตัวใหญ่ๆครับ นี่ โอ้ ว้าว สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับพบกับผมช่างณเดชนะวันนี้ได้เวลาที่เราจะเช็คไซส์ปูกันอีกแล้วนะครับช่างณเดชเอาเรือลงบ่อนี่ วันนี้เราจะมาดักลอบปูกันครับหาปูขายกันสักชุดหนึ่งเดี๋ยวตามไปลุ้นด้วยกันครับผมโดนไม่โดนได้ไม่ได้ครับผมปูจะโตหรือยังแล้วก็จะได้มากสักเท่าไหร่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มดักกันเลย เราใช้ลอบกันยี่สิบลูกนะครับเหยื่อปลาสดนี่ กะระยะกะจังหวะให้ดีก็ โยนครับ ทั้งหมดยี่สิบลูกนะกะระยะได้แล้วก็ ทิ้งข้างเรือเลยครับผม ก็เราจะดักทิ้งไว้สองชั่วโมงนะแล้วเดี๋ยวเรามากู้กันครับเดี๋ยวครบสองชั่วโมงเนี่ยตัดช็อตมากันต่อครับผม มาครับผม หลังจาก ได้เวลา มาครับ ยกลอบกัน ดูลูกนี้ก่อนเลย ลูกนี้ใกล้บ้านได้ไหม โอ้ โดนครับกี่ตัว
โดน อัมสอัมกี่ตัวห้าตัว
<laughs> สาม ได้สามตัวครับทุกคนลูกแรก ตอนกู้เนี่ยเรามีสมาชิกมาเพิ่มนะครับ <laughs> ลูกแรกได้กี่ตัวสรุป
กี่ตัวห้าตัว
<laughs> สามตัว ก็มาครับผม ไปกันต่อ นี่เดี๋ยวให้ดูขนำสักหน่อย โอ้โหน้ำเกือบถึงสังกะสีแล้วครับ ช่วงนี้มันเป็นช่วงน้ำดันสูงนะทุกคนดูเว้ย เกือบถึงนะ แม่น้ำใหญ่ครับ และรอบเรากันนะทุ่นกระโดกระเดหมดเลยครับผม ไปเดี๋ยวไปยกรอบต่อไปกันครับ ได้ไหมลูกนี้ ช่วยกันลุ้น <laughs> ลุ้นลุ้นลุ้น <laughs> ได้เปล่า
ว้าย
อุ้ยได้ได้ได้
ได้
ได้ไหม
ได้
อ่าไหนยกโชว์มาดิยกโชว์มาทางนี้
ตัวนี้
อุ้ยตัวใหญ่ <laughs> เปียกน้องหมด ได้หนึ่งตัวเนาะ ตัวใหญ่ด้วย ถึงคิวคูโดมั้งครับ
มาแล้ว
มาหรือยัง
มาแล้วมาแล้วอุ้ยได้
ได้หรือเปล่า
ได้
เอาเอาขึ้นเรือ
ได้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 
ได้ไหม
ได้
ได้ครับ
ได้อีกเหรอนี่ แหมได้ทุกลูกเลยใช่ไหม ไปกันต่อ
ไปไปหากบกินกันมา
<laughs> หาดูพี่นันจะได้หรือเปล่า
โอ้
ฝึกให้เรียนรู้ครับให้รู้จักหากินนี่
มาเร็วเห็นชัด
ดักปูในบ่อเราเอง ได้ไหม
ได้ครับ
ได้กี่ตัว
ได้หนึ่งครับ
โอ้ตัวใหญ่ด้วยใช่ไหม
ตัวใหญ่
ใช่ครับ
อ้าวได้อีกหนึ่ง
เห็นชัด
ได้ลุ้นอีกแล้วครับ
ไม่มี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 
<laughs> มีหรือเปล่า ได้หรือเปล่า
มีมีมีมันจริงๆด้วยมี
อุ้ย อ่ะเอาขึ้นให้ได้เออช่วยเหลือตัวเองอู้อุ้ยตัวใหญ่ได้กี่ตัว
สองตัวได้ครับ
สองตัว
สองตัวใหญ่ๆเลยครับ นี
อุ้ย่
ลูกนี้ได้ตัวใหญ่ด้วยครับนี่ดู โอ้ย มีหรือเปล่า ได้ไหม
ได้ได้ไม่ได้
อุ้ยได้หรือเปล่า
ได้
ได้ครับ
ตัวนี้หนึ่งตัวนะพ่อ
ครับผม คนเล็กบ้างดูสิได้หรือเปล่า
เอ้ยได้
ได้ไหม
ได้ สองตัว
อุ้ยกี่ตัว
สองตัว
สองตัวครับแม่ เข้าดีไหม เข้าดีไหม เข้าเยอะไหม
เข้าเยอะ อืม วันนี้เราได้สิบตัวนะพ่อ
ได้สิบตัวเหรอ ตอนนี้อยู่กลางบ่อแล้วครับ มีหรือเปล่าอู้ตัวใหญ่เหรอ ไหนยกมาหน่อย นี่ ดูตัวนี้ครับตัวโตเลยนี่ แม่ ใหญ่ๆอย่างนี้ชื่นใจครับ ลูกนี้เป็นยังไง คนนั้นเป็นไรร้อนเหรอ <laughs> แดดสองหน้า <laughs> ดูทำหน้า ตัวจีได้ไหม
ได้สองตัว
เอาอี ยกโชว์มาหน่อย ได้กี่ตัว
ได้สองตัว
สองตัวเนาะ อะไรอ่ะ <laughs> ชูสองนิ้วทำไม มีหรือเปล่าโคนั่น
มีครับ
กี่ตัวครับ
สองตัวครับ
อุ้ยสองตัวใหญ่ๆด้วยสองตัวนี้นี่แม่ ลูกนี้สองตัวใหญ่ๆครับ นี่ ครับ สนุกกันเหลือเกินครับสาวรอบยกปูนี่ <laughs>
ยาวอ่ะพ่อ
ยาวอ่ะมันยาวมันยาว คิวนี้คิวของคูโดนะ อู้กี่ตัว กี่ตัวคนนั่น
สามครับ
สามตัวเลยเนาะแม่ เราก็ กูรอบกันครบแล้วนะครับนี่ ได้ไม่น้อยทุกคนตัวใหญ่ๆดีด้วยครับ แม่สองถัง นี่ถังหนึ่งนี่ดู อ่ะเดี๋ยวเราเอาไป มัดแล้วก็คัดแยกไซส์กันเนาะว่าวันนี้จะได้ไซส์ไหนราคาอะไรบ้างครับผม มาสรุปปูกันนะครับนี่คัดแยกเสร็จเรียบร้อยมัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ไซส์นี้ช่างเดชจะ ขายอยู่ที่สองห้านะครับ สองห้าศูนย์บาทนี่ อ่ะได้ เท่านี้ครับผมตัวใหญ่ๆนะ มาที่ ไซส์นี้หนึ่งเจ็ดศูนย์ครับ ไซส์นี้จะ ย่อมลงมาหน่อยนี่ ไซส์นี้หนึ่งเจ็ดศูนย์บาทครับนี่เห็นไหม อ่า แล้วมาอีกไซส์หนึ่งสุดท้ายเป็นปูไข่ครับขายอยู่สี่ห้าศูนย์ นี่นะที่เราดักเช็คไซส์ปูดัก ปูขายสร้างรายได้วันนี้ของเรานะได้มา สามอย่างครับไข่ ปูเล็กแล้วก็ปู ใหญ่นะครับนี่เดี๋ยวเราเอาใหญ่ๆเนี่ยเนาะไปทำกินกันดีฝ่าครับ เล็กๆเอาขายไปฮะ <laughs> กินทั้งทีกินใหญ่ๆเนาะ โอเคเดี๋ยวเข้าครัวกันครับ สุกแล้วนะครับว้าว อะไรจะเด็ดเท่าปูดำหนึ่งนะยายเนาะ
จ้า
ตัวใหญ่ๆแบบนี้ครับเดี๋ยวมาลองชิมกัน มาแล้วครับทุกคนเอาเลยลอง
กิน
<laughs> คนละกล้ามละกล้ามครับ อืม กับข้าวเย็นของครอบครัวนะทุกคนปูดำนึ่งหรือปูทะเลนึ่ง ในบ่อเราเอง อร่อยไหมคนนั้น
อร่อยครับ
ไปดักมาเองใช่ไหม
ครับ
โคโดอร่อยไหมครับ อร่อยเหรอก็ คลิปนี้ดักปูบ่อเช็คไซส์ปูเอามา ขายสร้างรายได้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เนาะเดี๋ยวขออนุญาตกินข้าวเย็นกันนะครับวันนี้เรามีเมนูปูนึ่ง ก็ไว้เจอกันใหม่นะยาย
จ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
ขอลาไปก่อน
สวัสดี
ครับ
ครับ
บาย
บ๊ายบาย